ชอบความหวานกันไหมครับ อย่าบอกว่าไม่ชอบนะครับ ความหวานเนี่ยมันลงตัวเสมอครับ ไม่ว่าจะดื่มเครื่องน้ำหวานนะครับ หรือทานอาหารหวานนะครับ หรือว่าเจอความรักแบบหวานๆ อ้าว เพราะความหวานมันอยู่คู่เราครับ ความหวานมันทำให้เรามีชีวิตจิตใจนะครับ รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าเมื่อได้ความหวานใช่ไหมครับ เวลาเราเหนื่อยๆมา แล้วจิบน้ำหวานสักนิดหนึ่ง มันก็ชื่นใจใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆครับ มีสาระความรู้มาบอกนะครับ คนที่ชอบทานเครื่องดื่มที่หวาน อาหารที่หวาน ทุกอย่างที่หวาน จากน้ำตาลเนี่ย มันอันตราย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ย ทุกวันนี้ที่เราทานกันเนี่ย น้ำตาลเป็นน้ำตาลจากสารเคมีนะครับ แล้วก็ฟอกมันเป็นสีขาว ทานเข้าไปจะทำให้หลอดเลือดอุดตันนะครับ แล้วก็ทำให้เส้นเลือดเดินไม่สะดวก ทำให้ผนังเลือดหลอดเลือดเนี่ยหนีบหนีบขึ้น เพราะว่าน้ำตาลทำให้เลือดข้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดหลายๆโรคตามมาจากการทานน้ำตาล ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับ ชีวิตนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้อย่าทานน้ำตาลนะครับ เพราะน้ำตาลเนี่ยมันหวานจริง มันมีดีต่อใจ แต่มันทำร้ายสุขภาพมากๆเลย เพราะฉะนั้นหากเลิกไม่ได้แบบมูดี้ มูดี้ก็ชอบทานของหวาน เลิกไม่ได้ เราไปเลยมูดี้ก็ต้องหาสิ่งที่มาทดแทนน้ำตาลใช่ไหมครับ และอะไรล่ะ มันจะมาทดแทนน้ำตาล แล้วก็ทำให้เราทานไปแล้วได้ความหวานเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ แล้วก็แต่แคลอรี่ไม่มีนะครับ ทานไปแคลอรี่ไม่ขึ้น ถ้าน้ำตาลธรรมดาปกติซูก้ามีแคลอรี่ แต่นี่เราทานของหวานสารที่ให้ความหวาน แต่ไม่มีแคลอรี่ แล้วก็ไม่อันตราย เป็นสารจากธรรมชาติ ไม่เคยได้ยินคำว่าหล่อฮังก๊วยไหมหล่อฮังก๊วยเป็นผลไม้ของจีนนะครับ เป็นลูกกลมๆสีทองนะครับ หล่อฮังก๊วยเนี่ยเขาจะสกัดหล่อฮังก๊วยมาให้ความหวานเป็นสารจากธรรมชาติ ความหวานของหล่อฮังก๊วยเขาตรวจสอบกันแล้วนะครับ มันมีความหวานเท่าเทียมกับน้ำตาล เราตักน้ำตาลช้อนหนึ่งหล่อฮังก๊วยถึงความหวานที่ใกล้เคียงกัน ต่างจากเราทานหญ้าหวาน หญ้าหวานเรากะไม่ถูกว่าต้องใส่เท่าไหร่ถึงจะเท่ากับน้ำตาลที่เราตักช้อนชาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหล่อฮังก๊วยจึงทดแทนน้ำตาลได้ หล่อฮังก๊วยนี่ เอฟ ดี เอ เขาที่อเมริกาก็ยอมรับนะครับว่าปลอดภัยนะครับ เด็กก็กินได้แทนเป็นสารอาหารที่แทนใส่อาหารก็ได้ ใส่เครื่องดื่มก็ได้ ทานโรยขนมปังก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าคิดจะรักความหวานอย่าลืมนะครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับ หล่อฮังก๊วยครับเขาสกัดมาแล้วครับ เนี่ยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลแคลอรี่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแคลอรี่เพราะนั้น ทานแล้ว ไม่อ้วน นะครับแล้วก็ได้รสชาติความหวาน กระปรี้กระเปร่าสดชื่นเวลาเราเหนื่อยๆมา ชงหล่อฮังก๊วยนี่เราตักทานเหมือนน้ำตาลเลยนะครับเราผสมกับน้ำ น้ำชากาแฟหรือผลไม้อะไรเงี้ยอย่างวันนี้ผสมไปเนี่ยในน้ำมะนาวใช่ไหมครับใส่หล่อฮังก๊วยนิด อืม มัน เปรี้ยวหวานแม่อร่อยกำลังดีครับเพราะฉะนั้น อยากจะบอกเพื่อนๆครับคนที่รักสุขภาพนะครับสายคลีนนะครับก็ต้องใช้ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะครับน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนี้มีทั้งเป็นแบบอันนี้เขาสกัดเป็นแบบ ผงสีธรรมชาติสีออกน้ำตาลไม่ได้สกัดสีนะครับแต่ถ้าคนชอบสีขาวก็มีสีขาวนะครับแต่ถ้าคนชอบแบบเป็นน้ำเชื่อมเลยมันก็เป็นแบบขวดน้ำเชื่อมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะรักความหวาน หนีความหวานไม่พ้น อยากจะทานของหวานก็หล่อฮังก๊วยครับเพื่อสุขภาพเพื่ออนามัยแคลอรี่ไม่มี ทานแล้วไม่อ้วนอันนี้ถูกใจ แล้วก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่นความหวานมาทำให้เรากินอาหารได้อย่างมีความสุขทำให้เราดื่มเพื่อดื่มอย่างมีความสุขก็ต้องแบบว่ามีรสชาติกับชีวิตเนี่ยคนเราถ้ามีความหวานแล้วมันก็มีรสชาติชีวิตครับเพราะนั้น หากรักความหวาน หนีความหวานไม่ได้ แต่ดีกับสุขภาพดีต่อ ร่างกายอวัยวะทุกด้านนะครับโรคภัยก็จะไม่มาถ้าเราไม่มีน้ำตาลในเลือดนะครับและเราความหวานมันก็ทำให้เราอ้วนด้วยนะครับอันนี้ไม่อ้วนเพราะไม่มีแคลอรี่ครับเพราะฉะนั้นทานน้ำตาลหล่อฮังก๊วยแล้ว แคลอรี่ไม่มีไม่อ้วนแล้วก็รสชาติความหวานเหมือนเดิมแล้วก็สุขภาพดีสายคลีนก็ทานในนี้นะครับน้ำตาลหล่อฮังก๊วยครับวันนี้เอามาปักตะกร้าไว้ซ้ายมือครับ ลองนำไปทานกันนะครับไปผสมกับสิ่งนี้ ที่เพื่อนๆชอบนะเป็นเครื่องดื่มอาหารก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับทุกอย่างได้หมดกับข้าวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนชอบจะไปโรยก็ได้ถ้าว่าโรยไงทานไปมันก็ไม่มีแคลอรี่ครับแคลอรี่กับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นหล่อฮังก๊วยทำให้ชีวิตเรา หวานเยิ้มเหมือนเราเพลงเราร้องเพลงว่า หวานอย่างนี้ น่ารักอย่างนี้ความหวานนะครับ ความรักเอ่ยเจ้า ลอยลงมาลือลาย มาดวงจิต หวานเกินไปแล้วครับเดี๋ยวไปขอฟังเพลงหวานๆแล้วก็ชมเครื่องหวานจากหล่อฮังก๊วยทานก่อนครับอันนี้ไปก่อนครับอย่าลืมปักตะกร้าซ้ายมือตามกันนะครับดูว่าหล่อฮังก๊วย เป็น สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ไม่มีแคลอรี่ทานแล้วไม่อ้วนแต่ได้ความหวานเหมือนเดิมนะจ๊ะ หวานมากหวานน้อยอยู่ที่เราใส่เองนะจ๊ะ